สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่เช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กันใน EP ที่ 46 นะครับทุกคนในคลิปนี้นะครับพี่ท็อปนะครับจะใส่ชุดอิทาจิครับผมไปปักธงจีบสาวในย่านคนชิลนั่นเองนะครับทุกคนว่าแต่ชุดอิทาจิมันอยู่ไหนวะ งงใช่ไหมเฮ้ยพี่ท็อปชุดอิทาจิอยู่ไหนครับพี่ อ๋อ ยังไม่ได้สุ่มแฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มชุดอิทาจิกันก่อนดีกว่านะครับทุกคน เมนหลักผมเลยนะฮะตัวนี้ เอาว่ะ เฮ้ย โอ้โห พรีวิวอย่างเฟี้ยว อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เอาดี มีคาถาแยกเฮาพันล่างตอนไหนวะเนี่ยมึง มาทุกคน เดี๋ยวเรา โอ้โห เสียงภาคยังหล่อ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม ชุดอิทาจิสุ่ม 10 ครั้ง 89 เพชร มีส่วนลด 50% ด้วยเว้ยเฮ้ยอาจัดไปดิรออะไรอ่ะ โอ้โหเฮ้ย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  โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน ผมคิดว่ามันน่าจะเกลือเอาเรื่อง เฮ้ย อันนี้ผมพูดจริงมันน่าจะเกลือเอาเรื่องนะเว้ย มันเกลือ <laughs> มาทุกคน เดี๋ยวเราสุ่มกันต่อดีกว่านะครับ สุ่ม 10 ครั้งแรกมันจะมีส่วนลดให้ 50% นะครับทุกคน โอเค 10 ครั้งต่อไป ยังไงจ๊ะ เฮ้ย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  เอาว่าได้เนตรมาแล้ว1อัน โอเค จัดไปเฟี้ยวๆอีกดอกหนึ่งยัง รอบนี้ไม่ได้เว้ยทุกคน ถ้าได้เนตรมันจะขึ้นว่าคุณแข็งแกร่ง เอ้ย นี่ไง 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 มันจะมีเสียงนายแข็งแกร่งขึ้นแล้วพุ้นนะ อ่ะ จัดไปทุกคน ตอนนี้เราได้มา2เนตรแล้วนะฮะ อุ้ย ไม่มีเสียงว่ะรอบนี้ ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงก็กดข้ามไปเลย ยังไง เสียงหาย เสียงหาย อุ๊ย มาแล้วครับทุกคนรอบที่3จัดไป จัดไปครับเฮ้ย ได้ skin ปืนแล้วเว้ยเฮ้ย เกลือ เกลือ เกลือขนาดนี้ โอ้โห เกลืออะไรขนาดนี้ครับนี่ โอ้โห เฮ้ย โห 2,000 เพชรแล้วฮะทุกคน 2,000 เพชรแล้วครับผม เอาแล้ว ครั้งที่4แล้วฮะ จังหวะนี้ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย อุ๊ย มันมี อ๋อ ท่าแปลงร่าง เฮ้ย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เป็นขาวดำนะฮะ แล้วก็อันนี้ เอ้ย เอฟเฟกต์ โอ้โห เอฟเฟกต์กล่องดวงใจ อย่างเฟี้ยว แล้วก็มีอะไรเนี่ย เอฟเฟกต์ล้มลง แล้วก็เอฟเฟกต์วิ่งเร็วฮะ อ่ะ จัดไปทุกคน อีกครั้งหนึ่ง 10 ครั้ง จัดไป ยัง ไม่มาว่ะ ไม่มาอะไรวะเนี่ย เอ้ยเอาดี 3,000 แล้วนะเนี่ย 3,000 กว่าเพชรแล้วนะเฮ้ย เอาดี GM โอ้โหยทุกคนครับ โคตรเกลือ เอาดีผมโคตรเกลือจริงกิจกรรมนี้ผมโคตรเกลือเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคนครับผมดูทรงแม่งโดนการันตีว่ะอีก40 ครั้งเนี่ย
คาถาของฉันแล้ว
มันมีการันตีด้วยนะเว้ยเฮ้ยแล้วโอ้โหหมดเยอะจัด เอ้ยเอ้ยมันมาว่ะไม่การันตีว่ะทุกคนเอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว เฮ้ยแต่หมดเยอะว่ะประมาณ 4,000 เพชรเลยอ่ะ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวเรารับกล่องดวงใจก่อนละกันนะฮะโอเคแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย ดาบของไอตัวฉลามใช่ไหมผมลืมชื่อเหมือนกันว่ะไม่ได้ดูนานละแล้วก็อันนี้นะครับผมเป็น skin ปืน M60 แสงอุษาครับผม แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยท่าทางเฟียวไหมจิ้มหน้าผากอ๋อถ้าพี่รักน้องนะฮะโอเคมาอิทาจิลูกพ่อ เฟี้ยวมันเฟี้ยวเว้ยเฮ้ย มันต้องงี้ดิวะ เอ้ยโอ้ยมันมีวิดีโอพรีวิวตลอดเลยเว้ยเฮ้ยมันจะอลังการอะไรไปไหนวะเนี่ย มาแล้วแพ็คอิทาจิครับผมโอ้โหแม่เหลือจะเชื่ออลังการเหลือเกินอ่ะโอเคแพงก็แพงนะฮะอ่ะเปิดปุ๊บ สวมใส่เลยเว้ยทุกคนเอ้ยสวมใส่แล้วนี่มีท่าแปลงกายด้วย อือหือจัดไปทุกคน บอกเลยว่าชุดนี้แหละจีบสาวเฟี้ยวแน่นอนฮะแล้วก็รูปโปรไฟล์ดูดิอย่างจ้าเว้ยทุกคนคลิปนี้ก็ชื่อเดิมนะผมหลีเฮียนะฮะทุกคนก็ตามนั้นนะครับผมแล้วก็ท่าทางในคลิปนี้ก็ โอ้โหมีแต่ท่าฟรีเว้ยเฮ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนท่าทางให้ละกันนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปจีบสาวกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะเอาท่าทางสายเติมไปแล้วนะฮะคลิปนี้จะไม่เอาท่าสายฟรีไปแม้แต่ท่าเดียวนะครับทุกคนขออภัยด้วยนะลืมเปลี่ยนครับเดี๋ยวไปในเกมเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนให้นะครับทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเรานะไปปักธงจีบสาวกันเลยดีกว่าไม่รู้ว่าสาวๆในย่านคนชิวจะชอบอิทาจิกันบ้างหรือเปล่านะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมโอเคไปกันเลยครับทุกคน let's go เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้อิทาจิก็ได้มาอยู่ในย่านคนซิลแล้วห้องนี้คนมันน้อยแปลกๆเว้ยเฮ้ยอะไรกันครับนี่ทำไมคนน้อยจังวะ ฮะเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนไม่มีสาวเลยว่ะหาสาวก่อนอุ้ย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 วิ่งยั่วน้องเอ้ยน้องน้องวิ่งยั่วหรือเปล่าครับช็อตเมื่อกี้ เฮ้ยน้องวิ่งยั่วหรือเปล่าเอ้ยถามดิ วิ่งยั่วเหรอโอ้โหมันน่าจัด <laughs> โอ้โห กูโคตรมั่นหน้าถามสาวแบบเนี้ยวิ่งยั่วเหรอ กูจะรั่วว่ะ เฮ้ยจะรั่วว่ะทุกคน แม่ โดนสาวแบบนี้เข้าไปกูหลอนเลยว่ะแบบวิ่งผ่านหน้ายั่วฮะฮะฮะ เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะช็อตเมื่อกี้เฮ้ยทำไมมีเซ็นเซอร์อ่ะยั่วอะไรหรอ ฮะเฮ้ยยั่วอะไรหรอเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะเฮ้ยเอฟเฟกต์อะไรวะเฮ้ยทำไมฟ้ามืดเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยใจเย็นน้องเฮ้ยน้องอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมอุ้ย อ้าวนี่มันพลังของกูนี่หว่าขออนุญาตแอคโชว์สาวหนึ่งที อือหือโคตรเท่เนี่ยพลังของผมทำให้พระจันทร์เป็นสีแดงหมดเท่าไหร่คะวิหมดหัวใจเลยครับ หมด หัวใจเลยครับนี่โอ้โหสเต็ปจีบสาวครับทุกคน นี่สาวถามอะไรมาเราก็ต้องแบบ โยงไปหาความรักซะก่อนโอ้โห งุยอยู่แล้วครับโอ้โหหมดเท่าไหร่วะทุกคน 4,500 นะฮะโอ้โหมันโคตรเยอะหมด 4,500 จะรั่ววะนี่ให้หัวใจสาวไว้หน่อยนี่ ให้ดอกไม้ให้ดอกไม้ เฮ้ยอะไรนะเฮ้ยเธอมีอะไรนะอะไรนะ เฮ้ยอ่านไม่ทันอ่านไม่ทันอ่านไม่ทันขออภัยนะช็อตเมื่อกี้ต้องถามใหม่ เฮ้ยแล้วคือมันเอ้ยอะไรเนี่ยโหเพนไอเพนมันจะมาระเบิด Free Fire แล้วปะเนี่ยทุกคนเอาดีเธอมีใครหรือเปล่าอุ้ยใจเราว่างครับใจเราว่างนี่ใจเราว่างแล้วน้องเขาชื่ออะไรอ่ะ ขออนุญาตดูชื่อก่อน VJ นุก ใจว่างๆเว้นไว้ให้ใครยัดลูกโยเกิร์ตป่วนเอ้ย เออเหรอเอ้ยอยู่แล้วครับผมเนี่ยขออนุญาตแปลงร่างอีกทีนึง อ่ะนี่ทุกคนครับพระจันทร์หายไปแล้วเอ้ย เอ้ยลองถามดิละมีใจปะเนี่ย เอาดิเรามีใจปะเนี่ย เรามีใจปะเนี่ย แม่น้องยกเกิด add เพื่อนเลยจังหวะนี้ได้แล้วหนึ่งคนนะฮะ add เพื่อนบอกเลยเปิดใจออก แต่จะตายเอานะเปิดออกมาดูเนี่ย โอ้ยหวาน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 เอ้ย ลองถามดิ ละ มีผัวปะนี่ ถามก่อนมีผัวเปล่าไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะนอนอยู่กับผัวแล้วมาบอกให้กูไปเป็นกิ๊กอ่ะกูจะรั่วมึงทำได้ยังไงอีหนู โสดค่ะ เราก็โสดนี่เราก็โสดจัดไปครับทุกคน เราก็โสดงั้นเราแบบลองประจะกันหรือเปล่าวะ <laughs> ประจงประจะ รู้จักประจะหรือเปล่าเฮ้ยน้องเนี่ยประจะกับอิทาจิอายุเท่าไหร่อ่ะเอ้ยเท่าไหร่เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวสักครู่ผมขอคิดอายุก่อน 21 21กำลังดี21 21 21กำลังดี ถ้ามึงต่ำกว่า18นี่กูตบนะ <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น ขออนุญาตแก่กว่าปีนึงค่ะอุ้ยรุ่นพี่เหรออุ้ยรุ่นพี่ปะเนี่ยรุ่นพี่เหรอเนี่ยโอ้โหเอ้ยชอบรุ่นพี่นี่ชอบรุ่นพี่ก็มาว่ะทุกคนนี่ชอบรุ่นพี่โอ้ย ของดีเลยทุกคนรุ่นพี่นี่ประสบการณ์เยอะนะฮะ หมาเด็กโอ้โห กูเป็นหมาพันธุ์อะไรดีวะ แล้วทำไมกูต้องไปเป็นหมาด้วยวะโอ้ยขอเป็นคนได้ไหมอ่ะ <laughs> แล้วทำไมกูต้องไปเป็นหมาด้วยวะ <laughs> งงว่ะแล้วทำไมกูต้องไปเป็นหมาด้วยอ่ะ อยากรู้อ่ะขออนุญาตถามมาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงโชว์สาวเข้ามาโลด มาทุกคนเดี๋ยวเรานะฮะขออนุญาตอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยหวานอุ้ยหวาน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 มาทุกคนเดี๋ยวเราปักธงโชว์สาวดีกว่าครับผมจังหวะนี้แบบ ตะลึงแน่นอนฮะมาทุกคนจัดไปหนึ่งดอกตึงๆ
Yeah, I've been doing shows. If he keeps on asking for a feature, I'm
หวานเลี้ยบเอ้ยหวานเลี้ยบหวานบ่ หวานบ่จ้านี่หวานบ่จ้า หวานบ่จ้าอุ้ยกูปักธงทีฟ้ามืดเลยฟ้ามืดเลยอะไรกันครับเนี่ย จัดไปหนึ่งดอกตึงตึงหวานสุดๆ เอ้ยเอ้ย for IG ไปนะครับนี่ for IG ไปนะครับเอ้ยเอาดิเอาดิ ขออนุญาต X โชว์สาวต่อครับผม ด้านหลังนู้นก็พิมพ์จังเลย กูเห็นพิมพ์มาพักนึงแล้ว มา for ที่ฮะ เว้ยเฮ้ยจะให้ไป ห้องอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะโอ้โห อะไรวะเนี่ยทุกคนกูเจอสาวจะให้ไปห้องอย่างเดียวมันฮอตขนาดนั้นเลยเหรอวะกูเนี่ยอยากรู้เหมือนกันเนี่ยอยากรู้มากเลยตอนเนี้ยล็อบบี้อ๋อล็อบบี้โอ้โหโทษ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 ทีโทษทีแหมคิดมากคิดมากคิดไกลไปหน่อยแบบคิดไกลไปหน่อยครับ for ฮะอะไรนะ ฮะงงอ่ะอะไรอ่ะฟกมุนฟกกะมุนซิริกะมุนเหรออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ถนัดนะฮะไม่ค่อยถนัดภาษาหมกมุ่นอ๋อเปล่านะจ๊ะนี่เปล่านะจ๊ะเปล่านะจ๊ะ <laughs> ไม่ได้เอาท่าขำมาว่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้ก็ได้สาวเด็ดๆไปคนนึงแล้วเอ้ยพิมพ์บอกมาดิ แหวะฟอร์มาสิได้ครับได้ครับ เดี๋ยวเราบอกสาวก่อนแล้วกันว่าเดี๋ยวเราไปก่อนนะจ๊ะอะไรงี้นะครับทุกคนอุ้ยสาวให้หัวใจอีกแล้วเอ้ยพิมพ์ไปดิ เราไปก่อนนะเดี๋ยวฟอร์ไปนี่ทักมาด้วย ได้อยู่แล้วครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ก็เดี๋ยวสาวเด็ดๆมาคนนึงก็หวานเจี๊ยบสิครับไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปู เอาล่ะครับทุกคนมาอยู่ในย่านคนชิลกันแล้วนะครับห้องนี้หาสาวต่อไว้ทุกคนอุ้ยสาวสายเติมเยอะแท้เฮ้ยห้องนี้สาวสายเติมเยอะแท้เว้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยกามทองกามทองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาเรียกผมเหรอวะหรือว่าเรียกใครอ๋อเรียกมอไซค์อ๋อแหมไอเราอุ้ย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 เท่เท่เอ้ยอุ้ยสไตล์ taste การแต่งตัวถือว่าผ่านเอ้ยสวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับ ให้หัวใจไปหนึ่งทีนี่เอ๊ะลองพิมพ์ถามไปดิพิมพ์ถามไปหนึ่งดอกมีผัวยังอ่ะอ้าว ภาษาอังกฤษอีกแล้วขออภัยมีผัวยังจ้า จัดไปครับทุกคนมีผัวยังจ้ามีผัวยังจ้า พอดีแบบสนใจในตัวน้องอะครับ <laughs> ให้หัวใจยังค่ะ หวานหวานหวานเฮ้ย เราโสดนะสนเปล่านี่เราโสดนะสนเปล่า แหมเผื่อน้องสนใจไงถามเป็นแบบ ถามเป็นร้านค้าเลยมึงสนเปล่าสนเปล่า <laughs> คุยกันได้เอ้ย เฮ้ยพิมพ์มาดิชอบคนแบบไหนชอบคนแบบไหนครับ อยากรู้อ่ะแบบจะได้เป็นให้ได้เราเป็นคนแบบนั้นให้เธอได้ทุกแบบเว้ยแหมเราเป็นให้ได้อยู่แล้วเธอชอบคนไหนเอ้ยโตกว่าอุ้ย เฮ้ยกูแปลงร่างได้ป่าวะโตกว่าเฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวพิมพ์ไปดิเฮ้ยผมอายุ35นี่จัดไปเฟี้ยวๆอ่ะ โตพอยัง โตพอยัง โตพอยังโตพอยังโตพอยังนี่จัดไปเฟี้ยวๆโอ้ยแก่ไป ลดอ่ะ25ก็ได้25ก็ได้อ่ะจัดไปครับผมแม่งอายุนี่ลดเป็นหุ้นเลยโอ้โหกูจะรั่ว ท้อว่ะนี่กดโตทางความคิด เฮ้ยโตทางความคิดกูทำยังไงดีวะ โอ้โหแม่งโตทางความคิดกูปัญญาอ่อนด้วยดิไงอุ้ยโทษทีโทษทีทำให้ไม่ได้ โทษทีทำให้ไม่ได้พอดีเราปัญญา อ่อน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวพิมพ์ไปเราปยอ จัดไปงั้นก็ไปซะเอ้า ชิบหายแล้วทุกคนโดนสาวไล่ว่ะเอ้ยลองถามดิชอบแบบรวยๆป่ะ ชอบแบบ รวยๆเปล่านี่งั้นก็ไปไกลๆโห อะไรวะเนี่ยสาว ถามไปเลยชอบแบบรวยๆเปล่าเผื่อแบบจะเปลี่ยนใจได้ไง เผื่อแบบเปลี่ยนใจไงเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ นี่จัดไปเฟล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  ก็ดีค่ะจัดไปทุกคนเดี๋ยวเราปักธงโชว์สาวไปหนึ่งทีนี่เดี๋ยวดู watching น้องดู นี่ดูได้ปักไปหนึ่งที นี่จัดไป นี่ จัดไปสองธงนี่ เอ้ย V8 V8 ขึ้นมาน้อง ของแท้ บอกเลยว่าของแท้ครับน้อง ยังไงล่ะนี่ให้หัวใจไปหนึ่งที นี่ เฟี้ยวบอกเฟี้ยวเปล่าเฟี้ยวเปล่าน้องให้ดูอะไร เฟี้ยวป่ะ นี่เฟี้ยวป่ะ เฟี้ยวป่ะ นี่แอ็กเลย โชว์รวยใส่สาวกูว่ากูโดนด่าแน่เลย <laughs> อันนี้ผมแกล้งโชว์เฉยๆแล้วก็มีแต่หายไปละอ้าว เฮ้ยกูท้อเลย บอกชอบคนโตทางความคิดกูรู้แล้วว่าทำไมชอบ น้องเขาก็ปัญญาอ่อนเหมือนกูนี่แหละโทษทีพี่แบบโตทางความคิดให้หนูไม่ได้นะจ๊ะพอดีพี่ก็ปัญญาอ่อนเช่นกัน นี่จัดไป เฟี้ยว ตึงตึงตึงนี่ให้ดอกไม้อีกทีนึงนี่ จัดไปดิแอคโท แอคโท ยังไงล่ะน้องอ่ะชอบไหมล่ะ นี่ เอาดิ เอาดินี่ มีอะไรอีกไหมหมดแล้วครับ หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้วครับ หมดแล้วครับ <laughs> ลองแอดเพื่อนดิรับเพื่อนเปล่าวะ รับเพื่อนไหมจ้า รับเพื่อนบอก โอเคงั้นมีอะไรจะบอกอะไรจ้าอะไรครับน้องบอกรักก็เปล่าบอกรักก็เปล่าฮึบอกรักไหมจ้า บอกรักไหมจ้า หม้อจังอีกควายเอ้า โอ้ยปาดคอเอ้าเอาสวยเอ้า เอ้า เชี่ยกูสตันเลยว่ะ โอ้โห โอ้โหกูท้อเลยว่ะ โหกูท้อเลยอ่ะย่อก็ได้วะ โอ้โหขนลุกเลยช็อตเมื่อกี้แบบ โอ้โห หม้อจังอีควายแล้วก็ปาดคอปุ๊บไปเลย งงเลยกูยังไม่ทันตั้งตัวเลย ไอเราก็นึกว่าจะบอกรัก เอ้ย ท้อเลยกูไปทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้กูเจอ โดนเสาแบบ เล่นโคตรแรงเลยว่ะโหแล้วแอดไปไม่รับเพื่อนด้วยนะจะรั่วไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว บอกเลยนะครับทุกคนว่าคลิปนี้ไม่มีผิดหวังนะฮะแต่ละคนนี่ผมไปส่องมาแล้วโคตรดียกเว้น อีตัวห้องเมื่อกี้นะฮะทุกคนที่มันด่าผมเนี่ยโอ้โหจะรั่วว่ะบอกผมหม้อเฉยโอ้โหหม้อแล้วมันทำไมอ่ะหม้อแล้วเป็นผัวไม่ได้หรอจ๊ะเฮ้ยโอ้ยท้อเลยว่ะทุกคนเจอสาวงี้แบบ ไอเราก็คิดว่าเล่นด้วยที่ไหนได้มันเล่นกูโอ้ย ท้อว่ะทุกคน ตอนแรกก็แบบเปิดมาแบบสวยๆนึกว่าแบบเล่นด้วยอะไรเงี้ยแบบแบบจีบได้อะไรงี้ตอนจบปุ๊บมึงตบหัวแบบ ตบแล้วกระทืบซ้ำอะทุกคนมันตบแล้วมันกระทืบซ้ำแล้วมันก็ออกหนีไป เอ้ยท้อว่ะทุกคนแล้วนี่มันมาท่องคาถานินจาอะไรตรงนี้เนี่ยนี่นินจาตัวจริงมันต้องแอคท่าปืนไว้เพื่อน นินจาตัวจริงมันต้องแอคท่าปืนไว้เพื่อนเอามันออกไปแล้วทุกคนเหมือนมันได้ยินที่ผมพูดอะอุ้ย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  สเต็กเลย ให้หัวใจไปหนึ่งเท นี่สเต็กเลย สเต็กฮะทุกคนบอกเลยหัวแบบหงอนไก่จังงี้ หัวหงอนไก่นี่สเต็กผมนี่ปักธงแอคโชไปหนึ่งดอกนะฮะ เฟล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  อีกดอกหนึ่งเป็นไงเป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะจ๊ะพอรูปหล่อ นี่แอคไปแอคต่ออย่าลืม อย่าลืม แอคอ่ะ VIP หน่อยนี่ถ้ามันมี VIP 20 นี่ผมน่าจะอยู่ 20 แล้วนะเนี่ยGM ทำ VIP 20 มาดีแบบ 2-3 ล้านเพชรเนี่ย5 ล้านเพชรอ่ะ5 ล้านเพชรจัดมาดีสักอันหนึ่งอ่ะ GM เพื่อผมมาได้เปล่าฮะ VIP 20 อ่ะ ตึงๆเลยนะครับทุกคนโชว์ VIP 20 นี่สาวกรี๊ดทั้งย่านแน่นอนจริง <laughs> มันน่ามีนะเว้ยทุกคนมันตันแค่ V8 อ่ะตอนนี้น่าเสียดายอ่ะคือ V8 มันน้อยไปไงเลขมันน้อยเว้ยแบบ V15 V15 อะไรเงี้ย 1,500,000 เพชรอ่ะเป็นไงเป็นไงV15 1,500,000 เพชรเอ้าอะไรเนี่ยเอ้า เกมเป็นไรวะเมื่อกี้เอ้างงงด้วยกูงงด้วยกูนี่ขออนุญาตแอคฮะ อิทาจิกูรูปหล่อเหลือเกินนะครับทุกคน เฮ้ยแต่ก็อดไม่ได้วะทุกคนคลิปนี้ผมยังแค้นไอ้อีน้องคนเมื่อกี้อยู่เลยอ่ะที่มันด่าผมหม้อมันบอกผมหม้อมันก็ออกหนีอ่ะยังไม่ทันได้สวนเลยมันอยู่ไหมห้องนี้มันมีไหมมีไหม อยากสวนคืนนะมันด่าฟรีอ่ะทุกคนมันกินฟรีเลยอ่ะอะไรก็ไม่รู้อ่ะคลิปเนี้ยโอ้โหอุตส่าห์แบบคิดว่าจะได้สาวสองคนที่ไหนได้ฮะ ได้คนเดียวแต่ก็ยังดีเอ้าอะไรเนี่ยเอ้าเอาโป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  อะไรวะช็อตเมื่อกี้ทุกคนทำไมผมโดนเข้าซ้อนวะเฮ้ยกูโดนอีกแล้วเหรอฮะเดี๋ยวนะรหัสกูโดนอีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่ากูโดนอีกแล้วนะ เฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะตอนนี้มันย้าย ID ได้นะไม่เอานะ GM เอาดีกูไม่ได้ผูกซะด้วยเฮ้ยยังไงยังไง GM โอ้โหเมื่อกี้แบบโดนล็อกซ้อนโอ้จบเลยจบเลยฮะทุกคนช็อตเมื่อกี้กูระแวงเลยเนี่ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นล็อกซ้อนได้ไงใครเป็นคนทำฮึใครเป็นคนทำ ค่อยอยากสิฮูค่อยอยากฮูด้วยนี่ผู้ใดเป็นคนทำนะเนี่ย งงว่ะจู่ๆก็โดนล็อกซ้อนทุกคนครับถ้าสมมติว่า พี่ท็อป เปิดคลิปมาว่า ID โดนแฮ็กนี่ ก็นั่นแหละตามนั้นนะครับทุกคนแต่ไม่น่ามั้ง เนี่ยผมเข้ามาประมาณ5นาทีแล้วตอนเนี้ยยังไม่ได้เข้าซ้อนเลยอะเอาดียังไงทำไมโดนเข้าซ้อนได้ไงก่อน
Nope.
อะไรวะทุกคนผมงงไม่หายเลยตอนเนี้ยช่างมันละกันนะฮะทุกคน ถ้า อีกไม่กี่วันข้างหน้ามีคลิป ผมโดนแฮ็กรหัสขึ้นมาก็ ย้อนมาดูคลิปนี้ได้นะครับทุกคน <laughs> โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้รักกันพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นคลิปแนวไหนก็รอติดตามรอรับชมได้เลยหวังว่าคงจะไม่เป็นคลิปโดนแฮ็กรหัสนะครับทุกคน <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมรักทุกคนเช่นเคยครับจุ๊บๆครับบ๊ายบาย